ปกติใครกินส้มตำเป็นกับข้าวเช้าบ้างครับ เราไม่สนนะ เราอยากตอนไหนก็กินอะพอดีมีปลาที่ทำแดดเดียวไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ สีก็สวยเลย อันนี้สองตัวเนี้ยที่เราหมักเมื่อคืน ชุดแรกเราไม่ได้ใส่พริก แต่ชุดที่สองเนี่ยเราใส่พริกไปด้วยเพิ่มความเผ็ด ก็เอาปลาชุดแรกมาย่างครับ พอเหลือบไปเห็นยอดผักปังอยู่ข้างอะไม่ไหวแล้วยอดมันอวบครับ อยากหมก ก็เอาไปย่างไฟ วันนี้ก็จะมีส้มตำแล้วก็ปลาย่าง แล้วก็มีหนังปลาแซลมอนทอดคลุกไข่เค็มของนายประมงนะครับ พอดีเป็น partner ของเราส่งมา วันก่อนเรากินรสไข่เค็มไปแล้ว วันนี้เราจะมาลองรสหม่าล่าดูซองสีชมพูเนี่ยครับ ก็จะแบ่งกินครึ่งนึง เพราะว่ามันซองนึงมันได้เยอะ กินกับส้มตำถั่วครับ ก็อีกครึ่งนึงเอาไว้กินวันหลัง ก็ชิมดูก่อน รสชาติก็เหมือนหม่าล่าครับ อร่อยดี กรอบด้วยครับ กินกับส้มตำตำถั่วนี่เหมาะเลยครับ กินก็อร่อยครับ ตามด้วยผักก็ขอบคุณนะครับ ติดตามด้วย